สวัสดีค่ะ พี่จิวหลิว ทำไมมานอนนี้อะคะ
Feeling alone, kinda misty.
เดี๋ยวมามีเช็ดตาให้นะคะ ตาดีขึ้นนิดนึงละ โอเค เดี๋ยวมีเช็ดตาให้แล้วก็หยอดตาค่ะวันนี้ แฉะน้อยลงแล้วนะ วันนี้มีนัดไว้นะคะ ให้ช่างสมศักดิ์มาตัดต้นไม้ให้ค่ะ แล้วอาจจะตัดด้านนอกด้วยนะคะ ตัวชาดัดมันจะงอกเร็วมากๆค่ะ และยิ่งหน้าฝนมันจะฟูเร็วนะคะ ส่วนกุหลาบอาจจะต้องดูแลเองค่ะ ช่วงเย็นนะคะ พี่จิวหลิว ช่วงนี้หนูห้ามนอนกลางคืนข้างนอกเลยนะคะ ประกาศเป็นเคอร์ฟิวนะคะ เพราะว่าช่างสมศักดิ์บอกว่าวันก่อนค่ะ เจองูเหลือมนะคะ ตัวใหญ่แบบประมาณ 2 มือโอบนะคะ อยู่ประมาณบ้านถัดไปอีกประมาณ 4 หลังค่ะ คือตัวใหญ่มากนะคะ งูเหลือม แล้วเขาน่าจะไปกินลูกแมวบ้านไหนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือแบบน่าสงสารมากเลยอะ แต่ว่าเขาจับไปปล่อยแล้วนะคะ น่าจะเป็นรปภ.หมู่บ้านค่ะ แต่เราก็ไว้ใจไม่ได้นะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ค่อนข้างชานเมืองยังไงก็จะมีงูเยอะ แล้วช่วงนี้แบบฝนตกนะคะ งูก็จะแบบขึ้นมาจากท่อกันค่ะ โอ้ยคิดแล้วน่ากลัวมากค่ะ พี่จิ๋วหลิวหนูห้ามออกไปนะ โอเคนะคะ อยู่ในบ้านนะคะ ส่วนลูกสาวอีก2คนก็อยู่ในบ้านอยู่แล้วนะคะ คนนี้ชอบกล่องนี้มากค่ะ หนูชอบมากค่ะ ตาเขาเริ่มแฉะน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะคะ อันนี้คือนุ่นแทบไม่ต้องเช็ดแล้วค่ะ เดี๋ยวเช็ดตอนที่จะหยอดตาก็พอนะคะ เก่งมากค่ะ เก่งมาก กล่องนี้พี่เนซื้อให้เนาะ ชอบมาก ชอบมานอนในนี้นะคะ ก็เลยตั้งไว้ในนี้ก่อนละกันค่ะ แบงจี เด็กหญิงแบงจี เด็กหญิงบาวจี ตอนเช้าใครบอกดื้อๆเอ่ย เมื่อเช้าทั้งสองคนนะคะ แอบเข้าไปในห้องนอนค่ะ แล้วก็ เห็นอีกทีหนึ่งคือขึ้นไปอยู่บนเตียงนะคะ แล้วรีบกระโดดลงมาทันทีค่ะ เพราะนุ่นเปิดประตูเข้าไปนะคะ ซนมากๆเดี๋ยวนี้ ฝนน่าจะตกนิดๆนะคะเนี่ยตอนเนี้ย แต่อากาศเย็นมากเลยค่ะ ทำสวนเสร็จหมดแล้วนะคะ ตัดต้นไม้ เดี๋ยวนุ่นให้ดูนะคะว่าแต่ฝนมันตกนะ ไหนอะ อันนี้นะคะ เราทำสวนเสร็จแล้วนะคะ เขาก็ตัดตรงนี้ไปเกลี้ยงเลยนะคะ ต้นผักกาดโคงของนุ่นที่ตอนแรกมันย้อยลงมาเนี่ย ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวให้มันแตกใหม่นะคะ ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวมาใส่ปุ๋ยอีกทีนึงค่ะ มันจะได้แบบแตกเร็วๆนะคะ ดอกสีแดงมูมินะคะ ตัวนี้เป็นแดงแบบติดชมพูนิดนึงค่ะ น่ารักดีค่ะ มามีใส่ผ้าพันคอให้สองคน ทำไมเหลือแค่คนเดียวคะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเหลือผ้าพันคอแค่คนเดียว ฮะ มานอนทับเขาเนี่ย มานอนทับกัน ต้องปูผ้าให้คนนี้ คนนี้ชอบนอนบนผ้าค่ะ นะ หนูชอบนอนบนผ้าค่ะมามี ถึงเวลาหยอดตาแล้วค่ะ เดี๋ยวหยอดตานิดนึงนะคะ แบงจี๊ด อัฐกิจเขาน่าจะสั่ง อ๋อ เครื่องดื่มนะคะ มาให้เพิ่มค่ะ เป็นน้ำมะกรูดนะคะ เห็นยกมาเมื่อกี้นี้ น่าจะสั่งออนไลน์มานะคะ
มาแล้วจูเดียว มานี่ จูเร็ว เร็ว
ทำไมยินต้อนรับ ชื่อเด็กหญิงแม็กจีน
เนื้อใส่อะไร
หญิงแม็กจีนเองค่ะ อร่อยบ้างคะ เมื่อกี้แม่มีให้แมวเลียไปเรียบร้อยแล้ว แมวเลีย เพราะว่ายังเป็นเด็กอยู่ก็เลยกินคนละครึ่งซอง นะ ใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่แบบ ต้อง ขาดไม่ได้ก็คือ3ตัวนี้นะคะ แต่ว่า สัปดาห์นี้นุ่นจะไม่พ่นตัวอาเรียดีนแล้วค่ะ เพราะว่าพ่นติดต่อกันนานมันจะไม่ดีนะคะ ก็เลยจะเหลือ2ตัวแรกค่ะ ที่จะพ่นนะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่สะดวกล้างน้ำเกลือ ให้มันเปื้อนเยอะนะคะ ก็จะพ่นตัวแรกก่อนค่ะ เป็นคล้ายๆแบบล้างน้ำเกลือบางๆนะคะ แต่อาจจะไม่ดีเท่าแบบอันใหญ่ที่เขาไว้แบบผสม เป็นเกลือผงแล้วผสมน้ำแล้วก็ฉีดจมูกนะคะ แล้วก็อันที่2นี้เพิ่งลองใช้ก็โอเคนะคะ เขาบอกว่าพ่นได้เรื่อยๆค่ะ ไม่ได้มีสารอะไรแบบอันตรายนะคะ ก็พ่นแล้วรู้สึกหายใจสะดวกขึ้นค่ะ เพราะปกติจมูก จะบวมนะคะ ก็เป็น top 3 แล้วกันที่ไว้ กันอันตรายนะคะ คิดว่า2ตัวแรกเนี่ยน่าจะใช้ไปได้เรื่อยๆ เลยค่ะ เดี๋ยวนุ่นมีนัดทำ ภูมิแพ้เนี่ย อีกทีประมาณเดือนหน้านะคะ เดี๋ยวจะนัดคุณหมอเข้าไปเป็นจี้ไฟฟ้าค่ะ เราจะทำให้ ตัวจมูกเราเนี่ย บวมน้อยลงนะคะ เดี๋ยวถ้านุ่นมีข้อมูลเพิ่มหรือว่าไปทำมาแล้วรู้สึกยังไงเดี๋ยวก็คงมาอัปเดตอีกทีนึงค่ะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นแบบตัวที่ชอบมากๆนะคะ ตอนนี้คือติดใช้ อันแรกคือสะดวกมากค่ะ เคยซื้อของต่างประเทศเมื่อก่อนมันจะมีน้ำเกลือเข้มข้นนะคะ แพงมากเมื่อก่อนหนึ่งประมาณแบบ400หรือ600เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีของฮาชิแล้วก็ราคาดีกว่าอันนั้นเยอะมากนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันแบบใกล้เคียงกันหรือเปล่า แต่ว่าฟังก์ชันมันเหมือนกันค่ะ คือตอนนั้นที่นุ่นต้องซื้อตัวที่เป็นน้ำเกลือพ่นล้างจมูกเนี่ย เพราะว่านุ่นเดินทางนะคะ แล้วไม่สะดวกที่จะแบบพก เกลือขึ้นไปล้างบนเครื่องอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยต้องซื้ออันนั้นไปนะคะ ซึ่งตอนนี้มีตัวนี้แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้น่าจะประมาณแบบไม่รู้ถึง100หรือเปล่า หรือว่า100กว่าบาทอะค่ะ คือราคาน่ารักมากนะคะ ตัวฮาชิ ก็ถือว่าเป็น3ตัวที่ กู้ชีวิตเราช่วงนี้นะคะ เพราะว่าฝนตกก็คือ ภูมิแพ้ขึ้นหนักมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านมายังไงคะ พี่จิ๋วเดี๋ยวกลับบ้านมายังไงครับ นั่งรถกลับมาเหรอคะ วันนี้ใครนั่งรถกลับมา วันนี้อัฐกิจไปเจอพี่จิ๋วหลิวระหว่างทางนะคะ ก็เลยรับขึ้นรถมาด้วยค่ะ กลับบ้านมาพร้อมกันนะคะวันนี้